แดดจัดมากเลยค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> ตอนใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะสี่โมงกว่าแล้วค่ะยายมีอะไรจะให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะสภาพบอนใกล้ๆเที่ยงก็อาจจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะ ตั้งใจจะให้เพื่อนๆดูอันนี้กับยายค่ะยายผสม บอนสี ประสบผลสำเร็จในเป็นครั้งแรกที่เลี้ยงบอนสีมาสามปีค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> ดีใจมากเลยมาชมกันนะคะทีนี้ปีที่สามเขางอกขึ้นมาแล้วมีดอกงอกขึ้นมาที่หลังชาวบ้านเขาเลยด้วยเออ ยายลองผสมดู ประสบผลสำเร็จจริงๆค่ะเพื่อนๆนี่เลย เนี่ยเขากำลังแตกออกจากฝัก โอ้ย ยายตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกที่ยายประสบผลสำเร็จในการผสมบอนสีจากเกสรเนาะ ยายไม่ได้เอาเข้าเข้าร่มอยู่ใต้สแลนต้องนำถุงพลาสติกแบบนี้มาครอบเขาค่ะเนี่ยมีถุงตะข่ายสำหรับเก็บเม็ดเขาอยู่ข้างในนู่นนะคะคู่เขาเออเนี่ย ร่อนทองเนี่ยค่ะ คือเป็นไม้ที่ไม้โบราณทั้งคู่เพราะเขาบานพร้อมกันเนาะยายก็เลยจับเข้ามาผสมกันค่ะเออ <laughs> เป็นไม้ที่กัดสีทั้งคู่แดงจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเนาะเออมารอชมกันนะคะผสมประสบผลสำเร็จแล้วก็ จะต้องเพาะเขาละค่ะเออเอาเรียนรู้ไปเนาะเออ <laughs> ได้ทำกับเขาสักที ดูดีใจมากเลยค่ะเพื่อนๆดีใจที่สุดเลยสามปีละ เคยผสมอยู่สี่ห้าครั้งเหมือนกันนะคะไม่ประสบผลสำเร็จยายก็เลยไม่ดำเนินการต่ออันนี้คือฟุกสุดๆเลยค่ะไก่สุดสงวนกับร่อนทอง พาชม บอนกันสักหน่อยค่ะ ตอนหน้าฝนเขาทิ้งกอค่ะเพื่อนๆเออแล้วเขาค่อนข้างจะมาสวยตอน ใกล้หมดฝนเริ่มเข้าหน้าหนาวอะค่ะเขาจะได้แสงแดดดีแล้วเขาจะกัดสีหน้าใบสวยอันนี้เขามีชื่อว่าไก่เกษมทรัพย์ค่ะ หน้าใบก็จะเริ่มกัดสีออกมาถ้าได้แดดจัดสีเขาจะกัดหน้าใบออกมาสวยมากเลยนะคะสีแดงเม็ดอยู่หน้าใบเขาเนี่ยหน้าฝนบอนชนิดนี้ค่อนข้างจะทิ้งใบค่ะเพื่อนๆเออ อันนี้เป็นไก่อีกชนิดหนึ่งไก่ราชาวดีค่ะ หน้าใบสีเขาค่อนข้างจะชมพูอมๆไปทางม่วงๆบานเย็นค่ะเพื่อนๆไม่ค่อยจะแดงแจ่มชัดเท่ากับบอนไก่เกษมทรัพย์ค่ะ เส้นกระดูกสะดือออกเป็นสีดำอมม่วง บอนใบไทยเหมือนกันค่ะลักษณะจะคล้ายกันมากเลยยายได้เข้ามาเลี้ยงในนามไก่ราชาวดี ด้านหลังกัดสีออกมาเป็นแบบนี้ พอหมดฝนเริ่มมีใบขึ้นมาได้แค่นี้ค่ะ ตระกูลหนุมานค่ะโอ้ปีนี้ไม่ค่อยสะพรั่งเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่ค่ะเนี่ยหนุมานเข้าเฝ้าค่ะ ค่อนข้างจะมีใบขึ้นมาหลายใบดกพอสมควรแต่ใบไม่ค่อยโตแล้วนะคะเนี่ยดินเขากระถางนี่สามปีแล้วเนาะ นี่หนุมานอีกตัวหนึ่ง เป็น หนุมานขัดสมาธิค่ะ ปีนี้งอกออกมาดูเป็นทรงใบ ยาวค่ะเนี่ยเพื่อนๆ ปกติเขาจะเป็นทรงรูปทรงใบโพนะคะสีหน้าใบเขานี่แบบเป็นสีชมพูเข้มสวยค่ะยายชอบ ใบหน้าใบเขาเข้มดี หนุมานเชิญธงค่ะ นี่ค่ะสะสมตระกูลหนุมานเออ <laughs> เลี้ยงเอาไว้ชม หน้าใบเขาจะเป็นแบบนี้เป็นบอนใบยาว หูแหวกลึกถึงสะดือ หน้าใบก็จะมีเม็ดสีแดงๆเนาะกัดผ้าสีชมพูเข้ามาในหน้าใบเส้นกระดูกเป็นสีขาวเส้นเล็กๆสีเขียวอยู่ข้างใน บอน อีกตัวหนึ่งที่เป็นบอนกัดสีค่ะ กัดลึกเข้าไปฝังเข้าไปในหน้าใบเลยค่ะ สุดปรารถนาค่ะยายได้เข้ามาเลี้ยงสองปีแล้วค่ะกระถางนี้เป็นบอนกระดูกดำสายดำสาย dark ค่ะเออ <laughs> กระดูกเส้นสะดือดำปีเลยแล้วก็กัด เม็ดหน้าใบเป็นสีแดงอมส้มค่ะแล้วก็ลักษณะของเม็ดเขาจะไหลๆไหลๆเข้าไปหาสะดือเนาะกัดฝังค่ะบอนชนิดนี้ ดูข้างหลังกันนะคะ นี่ค่ะเขาจะกัดฝังเข้ามาในใบจนแบบ ปูดพองออกมาด้านหลังแบบนี้ค่ะทิ้งกอทิ้งกระถางไปแป๊บเดียว เที่ยวงอกเที่ยวทิ้งกระถางอยู่นั่นนะคะแข็งแรงดีมากเลย แล้วก็ข้างๆกันนี้ทิ้งกระถางไปพักหนึ่งค่ะเพื่อนๆยายนำเข้าไปอยู่ข้างนอกที่แดดร้อยฝนร้อยทิ้งกระถางไปงอกขึ้นมาใหม่โอ้มีความแฉกค่ะเพื่อนๆเขาคงจะแผลงแล้วเนาะเพราะว่ายายเลี้ยงเขาอยู่ในกระถางนี้หลายรอบแล้วค่ะ งอกขึ้นมารอบนี้ลักษณะใบเขาออกมาเป็นแฉกๆแบบนี้ค่ะ ยายก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาอยู่ดีเออ <laughs> สีสันมาเต็มเลยค่ะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ค่ะบอนเก่าบอนโบราณตับฉลองกรุงสองร้อยปีนะกรุงรัตนโกสินทร์ แข็งแรงใบใหญ่สีสวยไม่ต้องค้ำก้านก็ชูใบขึ้นมาแบบนี้ไม่ย้วยค่ะ นางไหมค่ะเพื่อนๆเออตอนที่บอน fever ใหม่ๆช่วงปีหกสี่หกห้า โด่งดังมากค่ะเนี่ยเป็นบอนที่คนเขาเลี้ยงกันแทบทุกบ้านพอๆกับชายชนเหมือนกัน ใหญ่โตมากสูงกว่าเขาเลยแล้วก็ป้ายสวยค่ะ เขียวอี แล้วก็สีแดงชมพูแบบเข้ม ใบเขากัดออกมาเป็นแบบเนี้ย เป็นบอนทรงใบไทยเนาะ หูแหวกไม่ลึกถึงสะดือแบบเนี้ยค่ะ ใหญ่ค่ะ ดูฝ่ามือยายกับใบเขาค่ะ โอ้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ดูสูงโดเขาเลยเออ <laughs> ก็ค่อนข้างจะมีใบออกมาอยู่บ้างหลายใบแล้วก็ป้ายสวยอยู่ค่ะเนี่ย อันนี้เป็นไก่อีกตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ไก่อมรินทร์ กัดหน้าใบออกมาเป็นอย่างนี้เลย ลักษณะใบเขาเหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆ ดินเขาเป็นดินเก่า เนี่ย หน้าใบตรงเนี้ยเขาโดนแดด โดนแดดจัด แล้วก็สารอาหารคงไม่ค่อยมีแล้วนะ นะคะใบนี้ งอกขึ้นมาแค่สามใบเองค่ะเนี่ย เออ <laughs> แล้วก็ข้างๆกันนี้ เพชรพันล้านค่ะ ฝนตกชุกหนักๆทิ้งกอเหมือนกันนะคะ ยุบงอกขึ้นมาใหม่ใบไม่ค่อยโตละ ตกสามปีแล้วค่ะเนี่ยที่ยายเลี้ยงเขากัดสีหน้าใบออกมาก็สวยอยู่เหมือนกัน เลี้ยงทนเลี้ยงนานทนแดดทนฝนดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเออ ปิดท้ายกันด้วยกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆชมนานเลยสายประกวดเนี่ยค่ะอู้ปราสาททอง ตอนหน้าฝนน่ะเขายุบค่ะ ยุบทิ้งไปหมดเลยนี่งอกขึ้นมาใหม่ สีแดงสวยมาก หน้าใบแดงได้สะใจดีมากเลยเนาะเออเส้นเป็นสีขาวตัดกับพื้นหน้าใบสีแดง สวนบอนเขาชอบเลี้ยงทำฟอร์มสวยๆแล้วเข้าประกวดแล้วก็ไม่ค่อยจะพลาดรางวัลค่ะเออ อันนี้ก็พาชมบอนสีในสวนนี่แหละค่ะเนาะวนเวียนกันอยู่นี่แหละค่ะให้ชม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ดูแลสุขภาพกันนะคะ อากาศบ้านยายตอนเช้าลมเริ่มพัดวอยๆมาจะเข้าหน้าหนาว ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ